เชิญลุงพลกับป้าแตนนะครับ เดินไปโพสต์ตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะครับผมใกล้ชิดสื่อมวลชนและผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมอีกรอบหนึ่งใกล้ๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของป้าแตนแล้วก็ลุงพลนะครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้ป้าแตนก็มาชุดแบบอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ลุงพลก็มาแบบอีกสไตล์หนึ่งนะครับทำให้เราเห็นว่าผ้าครามนั้นสามารถสวมใส่ได้หลายแบบหลายสไตล์จริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบสไตล์ไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ที่มาชมงานนะครับสื่อมวลชนสามารถถ่ายรูปได้เลยโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับผมขอไมค์อีกตัวหนึ่งได้ไหมครับ ขอบคุณลุงพลและป้าแตนขอเสียงปรบมือกับลุงพลป้าแตนและนายแบบนางแบบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลุงพลกับป้าแตนยังอยู่ก่อนนะครับ เราจะพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับผม เอาละครับในช่วงนี้เรามาสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อย เมื่อสักครู่เราคุยกันไป แล้วนะครับว่าวันนี้นะครับลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเยือนสกลนครได้ทราบว่ามาเยือนสกลนครนี่หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับลุงพล
ก็ขอว่าภาษาอีสาน
ได้เลยครับได้เลยครับผม
ลุงพลเองก็ได้แวะมาเยี่ยม พระธาตุเชิงชุมกับบ่อยครับ ผมมาแทบจะบอกว่า เกือบทุกอาทิตย์ครับที่ผมมาผ่านมาผมก็แวะมากราบนมัสการ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ ธรรมะก็ต้อง <laughs> แอบมาเพราะว่าธรรมะเราคนหลายครับ เนาะ
ต้องแอบมา
ครับผมก็ อยากจะฝากนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ หรือแม้แต่ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามลุงพลนะครับ ถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชม ตลาดผ้าครามนะครับ ก็มาที่ถนนผ้าครามนะครับของสกลนครนะครับ ข้างวัดพระธาตุเชิงชมวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็น งานหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์ของคนสกลนครนะครับ ซึ่ง ผ้าครามเนี่ยสามารถออกแบบได้ทุกอย่าง
ใช่ อย่างที่เราเห็นวันนี้เห็นไหมครับเดินแบบก็มีหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมครับ
อย่างที่ผมใส่ก็เป็นของร้าน
ต่อคราม
ต่อครามหยิบครามมาทำเท่ครับของดรเองนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นผ้าที่ให้ความอบอุ่นนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยใส่แล้วรู้สึกสบายครับไม่ร้อนนะครับจะอบอุ่นพอดีนะครับ ถ้าเป็น หน้าร้อนก็น่าจะ เป็นผ้าที่สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ
ครับ
ครับผม
ลุงพลบอกความรู้สึกกับการสวมใส่ผ้าครามไปแล้วป้าแตนแล้วครับผมทราบว่าป้าแตนเนี่ยได้มีโอกาสสวมใส่ผ้าครามหลายครั้งความรู้สึกที่สวมใส่ผ้าครามเป็นยังไงบ้างครับป้าแตน
ก็บ่อยนะคะบ่อยเพราะว่าป้าใส่แบบถ้าไปงานหรือว่าเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยป้าจะใส่แทบตลอดเลย
ครับ ครับ
ก็จะใส่สบายค่ะใส่สบายแล้วก็ จะถ้าเพราะว่าป้าเป็นคนขี้หนาวค่ะ
ครับ
อยู่แอร์จะเย็นแล้วใส่ผ้าคามจะแบบธรรมดาอุ่นพอดีเลยพอดีค่ะพอดีสบายแล้วก็เป็นผ้าที่สวยนะคะใส่แล้วแบบดูดีค่ะดูแบบไทยๆแบบ
อบอุ่นเลยใช่ไหมครับ ครับ ใส่แล้วมั่นใจเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ป้าชอบแบบสบายสบายแบบกางเกงก็มีนะคะกางเกงเป็นแบบ ชุดใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปงานในแบบว่าไม่ต้องแบบไปวัดก็ได้อะไรเงี้ยไปวัดไป
ครับ ใส่ได้หลายโอกาส
ใช่ทุกโอกาสเลยทุกโอกาสเลยแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสด้วยนะแต่ลูกชายไม่มาเนาะ
ครับ ครับ
มีแบบชุดวัยรุ่นเด็กๆด้วยเพิ่นฝากให้โอมกับน้ำมนต์คนละชุดด้วย
ใช่ครับจากร้านอะไรนะครับที่ฝากให้น้องโอมกับน้องน้ำมนต์
ร้านอะไรนะวินามบัตรเราอะ
ไทยนิยมใช่ไหมครับฝากชุดไปให้ลูกๆของลุงพลกับป้าแตนด้วยนะครับมีโอกาสก็คงได้ใส่มาลง่โซเชียลให้เราได้ดูนะครับ
ไทยนิยมใช่ไหมไทยนิยมใช่ไหมคะ ใช่ ใช เดี๋ยวกลับบ้านให้ใส่เลย
เอาละครับป้าแตนอยากจะทราบความรู้สึกว่ามาเยี่ยมชมถนนผ้าครามแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็อย่างวันนี้นะคะรู้สึกว่า คือเดินเดินเดินยาวอยู่นะคะยาวตลาดแบบนี้กว้างแล้วคนเยอะแล้วอบอุ่นมากเลยติดสองข้างทางเลย
ครับ
ก็ผ้าคามก็สวยๆค่ะอยากได้หมดเลยความจริงอะ
<laughs> อยากได้หมดเลยนะครับผม
ได้หมดเลยเพราะป้าชอบนะคะ
โอเค ครับผมลุงพลล่ะครับอยากจะฝากลุงพลเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนทั่วโลก ในโซเชียลต่างๆเนี่ยมาสกลนครแล้วแวะมาถนนผ้าครามครับให้ลุงพลประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
ก็สำหรับลุงพลเองก็ประทับใจนะครับอบอุ่นนะครับทุกครั้งที่มาสกลนครนะครับปกติลุงพลก็เป็นคนไทยวานอนนะครับเด้อวานอนนิวาสเนาะเป็นคนสกลบ้านเฮาเด้อครับก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งนะครับที่ได้มากราบนมัสการ พระธาตุเชิงชุมนะครับพระองค์แสนเนาะที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองสกลนครเรานะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง พี่น้องนะครับพี่น้องไทยบ้านเฮ้านะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับถ้าอยากมา เยี่ยมเมืองสกลนครอย่าลืมมาแวะนะครับมาแวะที่ถนนพระคามนะครับ ก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่เป็นถนนคนเดินนะครับตลาดตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับร้านพระคามก็จะเปิดนะครับเปิดทุกวันนะครับแต่ถ้าเป็นงานก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับแวะมาเยี่ยมชมนะครับเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับที่มาทุกครั้งผมเชื่อว่าทุกท่านมาต้องมีความประทับใจกลับไปทุกครั้งแน่นอนครับ
ครับขอบคุณลุงพลและป้าแตนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาสร้างสีสันให้กับงานของเราในวันนี้นะครับในช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตให้ลุงพลกับป้าแตนอยู่บนเวทีแล้วก็ขอเรียนเชิญให้คณะกรรมการนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกร่วมกันกับลุงพลและป้าแตนกันก่อนนะครับ เอ๊ะอยากจะฟังลุงพลร้องเพลงไหมครับ เดี๋ยวรอลุงพลถ่ายรูปให้เสร็จแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงพลต้องเตรียมเพลงแล้วนะ โอเคครับ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับผมถ่ายภาพร่วมกันกับลุงพลได้เลย ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ อ่ะมอบไมค์ให้เลยครับ
ครับขออนุญาต
ครับ
ท่านใดท่านสื่อมวลชนด้วยที่ยืนอยู่ถ้าสามารถนั่งได้ขออนุญาตข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> แบ่งกันดูนะ
ครับ ก็วันนี้ลุงพลก็ แอบภูมิใจนิดนึงนะครับที่ทาง เจ้าภาพผู้จัดนะครับได้มอบโอกาสให้ลุงพลได้ ร้องเพลงให้ ชาวสกลนครเราได้ฟังกันนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ เป็นเพลงที่ลุงพลเองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองนะครับสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะครับ แต่งโดยพระ อนุชานาคศรีธานะครับก็ขับร้องคู่กับน้องหนุ่มทัศนชัยนะครับก็จะมี4เวอร์ชันนะครับก็จะมีเวอร์ชันที่4เป็นของป้าแตนนะครับสิ่งเดียวที่น้องขอนะครับก็ฝากติดตาม ทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ด้วยนะครับให้กำลังใจครอบครัวเราด้วยนะครับขอบคุณครับ โชว์เสียงนะครับก็ต้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับลุงพลและป้าแตนอีกครั้งหนึ่งครับผมโหมาสร้างสีสันและบรรยากาศที่คึกคักมากๆเลยกับถนนผ้าครามของเราใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ครับใช่ครับวันนี้ รวมทั้ง FC ของลุงพลป้าแตนด้วยที่อยู่ด้านหน้าเวทีทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ มาเยี่ยมชมถนนผ้าหรือว่าเจ้าของกิจการที่เปิดกิจการผ้าครามครับเอกมีฝากไหมครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสกลนครเหมือนที่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะออกขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยค่ะ
ท่านอาจารย์ต่อ ประชาสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะครับเราชาวสกลมาอุดหนุน
ขำตัวเองเหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ชาวสกลด้วยกัน